บานแล้วจ้า จุ่มหนึ่งจ้า อุ้ย ดอกนี้พี่น้อง ใส่นี่ใส่ขึ้นตาจ้าพี่น้อง กู้จ้ะ อุ้ย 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 อายเอ้ย
เลี้ยงรับสาบเนาะ
แม่นจ้ะ อู้ ว่าแต่สิบ่เกิด เลยบ่ได้ลงมาเฮิงเนาะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พ้อกับอีสานบ้านฉันจ้ะ พ้อกันในวันที่ 5 กันยายน 2567 จ้ะ มื้อนี้ก็พาพี่น้องเลาะป่าคือเก่าจ้ะ พิกัด
ป่าบ้านหนองเม็ก <laughs> ตำบลห้วยข่า อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลครับพี่น้อง ก็เลาะหาเห็ดกอคือเก่าแล้วเนาะ เพิ่นยังออกดีครับพี่น้อง วานเฮาก็ได้หลายเติบครับ เข้าบ่ทันเนาะวานเนาะ
แม่นจ้ะ มื้อนี้ก็ไปลุ้นไปชมเฮาสองคนจ้ะพี่น้อง สิโชคสิหมานบ่จ้ะ สิได้เก็บเห็ดอีหยังเพิ่มแน่เนาะ
ครับผม เห็ดเพิ่นสิออกบ่มื้อนี้เนาะ
แม่นจ้ะ
ลุ้นกันเบิ่งครับพี่น้อง
ไปกันเลยจ้า
ครับ
ดอกแรกแหกหมานจ้า กอแดงแกงหวานคือเก่าจ้า จุ่มลงจ้า ดอกที่สองจ้า ห่มนี่ เออ ถืกแทะอยู่จ้ะ บ้านแม่ป้าเมย์ก็ฝนตกอีกคือเก่าจ้ะพี่น้อง กำลังมดขึ้นจ้ะ อึบ โอ้ สวยอยู่จ้ะ
ขนาดบานเลยครับพี่น้อง
ดูขาใหญ่
ยังมุดขี้ดินบ่ทันขึ้นอยู่ครับ
ขาใหญ่แฮง โอ้
ย ขาเนาะ
แม่นจ้ะ บานแล้วจ้า โอ้ ท้องยังขาวๆอยู่จ้ะ ของแซ่บก็ถืกแทะจ้า ดอกหนึ่งจ้า จุ่มหนึ่งจ้า อ้าว สวยอยู่จ้ะ ถืกกินจ้ะพี่น้อง โอ้ กินเลยอยู่จ้ะ
ยังงามอยู่ครับพี่น้อง
โอ้ อ้าว สวยอยู่จ้ะ ดอกที่สองจ้า โฮมนี่ อีกดอกจ้า โอ้ย ดอกนี้ถืกแทะจ้ะ โอ้ย ยังอ่อยอยู่ เอา ขอซะเด้อ จุ่มหนึ่งจ้า โอ้
เห็นมื้ออื่นบานทีเลยเนาะ
แม่นจ้ะ สวยๆ จ้า เอา ดอกที่สองจ้ะพี่น้อง ของโฮมนี่จ้ะ เอา เดี๋ยวละ คือนอนไปเลย
แบบใด
โอ้ แบบใดเอ่ย ก็กอแดงเด้อจ้ะพี่น้อง โฮมนี่ดอกบ่ใหญ่จ้ะ
ฝนก็ตกแล้วครับพี่น้อง จักสิรอดได้ส่ำใดแล้วครับ เอา ลุ้นนำกันเรื่อยๆ ครับพี่น้อง
อุ้ย ดอกนี้พี่น้อง สวยสุดจ้ะ ตั้งแต่เก็บมาเนาะ
ครับผม บ่มีหม่องตีเลยครับ
มันกะลินเนาะ ใส่นี่ใส่ขึ้นตาจ้ะพี่น้อง เห็ดเฮาก็มีแต่กอแดงล้วนๆ จ้า
คนละห่มเนาะกับดอกหั้นเนาะ
แม่นจ้ะ คนละห่มจ้ะ ป๊าดพี่น้อง ดอกนี้
งามเนาะ มาทางนี้เนาะ
แม่นจ้ะ กุกุจ้ะ อุ้ย ขาใหญ่ๆ เลยจ้า จุ่มหนึ่งจ้า ดอกหนึ่งจ้า ห่มละดอกสองดอกไปเด้อจ้าพี่น้อง สะสมจ้า จุ่มหนึ่งจ้า เห็นอีกอยู่เด้ออ้าย จุ่มหนึ่ง นั่น เห็นบ่
โอ้ นี่ โอ้
ผมจ้า
บ่เห็นทีเลย
นี่จ้า
โอ้ รุ่นเดียวกันเนาะ
แม่นจ้ะ สาวแหล่จ้า ออกอยู่เลยจ้ะ หากออกบ่หลาย คือเป็นจังซี่ อุ๊ย งามอยู่จ้ะพี่น้อง แต่ว่าออกบ่หลายจ้ะ เผิ้งขมิ้นจ้า เอา ชนิดใหม่จ้า เผิ้งข้ามจ้า มาเผิ้งขาโกนเนาะจ้ะ เอาอ้ายบ่โกน
ดีเนาะ
จ้า นั่นแหละจ้า จุ่มหนึ่งจ้า
มื้อนี้ก็ฝนตกลิ่นๆ ครับพี่น้อง ย่างนำป่าก็เปียกเบิดครับ
แดงจ้ะพี่น้อง
หลังซ้ำ
แดงหน่อยจ้า
ครับผม อิทธิพลของพายุเพิ่นก็สิรินอยู่จั่งซี้แหล้วเนาะครับ เพราะว่าเป็นแค่อิทธิพลเพิ่นครับพี่น้อง บ่ได้เข้าเฮาโดยตรงเนาะครับ เพิ่นก็สิลิ้นยุ่มๆอยู่จั่งซี้แหล้วครับพี่น้อง เฮ็ดจั่งใด
เต็ก
<laughs> ว่านก็บ่ได้เนาะ
เอาไปเบิ่งฮ่มนั่น
อ่ะ ไปเบิ่งฮ่มในเบิ่ง ฮ่มในว่านได้ดอกบานดอกหนึ่งเนาะ
แล้วก็ดอกน้อยสองเนาะ
แม่นครับ ดอกน้อยอยู่ฝั่งทางพุ้นได้วัน มุมเขาครับพี่น้อง บ่ได้เอิ้นเลย
บ่ออก พอปะมีมัน
อ่ะ ลุ้นกันต่อฮ่มใหม่ครับ ก็จั่งซี้แหล้วครับพี่น้อง หาเห็ดเนาะ
มื้อออกมื้อบ่ออกเนาะ
ครับผม ฮ่มนี่ได้ดอกงามๆครับ สี่ดอกของหวานเนาะ
จ้า พี่อ้ายพี่
โอ้ มันออกอยู่นอกพุ้นครับพี่น้อง
มื้อนี้ออกมาไกลแฮงจ้ะ สวยๆจ้า กุ้งกุจ้ะแบบนี้ อุ้ย เก็บเห็ดมักตอนดึงขาได้ยินเสียงดังเปาะนี่นะจ๊ะ
คือแล้วครับพี่น้อง
สะสมไปเรื่อยๆจ้า
ใส่แล้วแม่นปะ
นั่นเลย
มีดอกงามๆเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่นจ้ะ นี่ก็ดอกเห็ดคือกันจ้า เป็นไงอ้าย ถืกแทะขา นี่ปลางางจ้ะพี่น้อง โอ้ย นาแลจ้า
ข้างทางเลยครับพี่น้อง
<laughs> ก่อแดงจ้า เบิ่งเลยจ้ะพี่น้อง
<laughs>
คันเอาไว้ก็แมงแทะเบิดเนาะ เอ้า
โอ้ บ่ใหญ่แฮงดอกไว้ก็ได้
เอามาเติมกันจ้ะ
เห็ดมื้อนี้ก็พอห่างๆครับพี่น้อง แต่ว่าก็ดอกงามอยู่เนาะแม่ปะหมี่
แม่นจ้า
ใส่ละเห็ดเฮา นี่ครับพี่น้อง ผลงานการเก็บเห็ดของเฮามื้อนี้ครับ
พุ้น ดอกน้อยๆอยู่ทางลุ่มพุ้นจ้ะ
เอาก็คุยกันว่ากับแม่ปะหมี่ว่าสิถอยครับพี่น้อง สิกลับบ้านเนาะ
แม่นจ้ะ
ไปส่องเบิ่งหน่อไม้ก่อนครับพี่น้อง
ไปส่องเบิ่งเนาะ บ่ได้ไปเหิงเลยจ้ะพี่น้อง
ครับผม
ว่าฝนตกนี่สิเกิดน้อยเกิดหลายส่ำใดจ้ะ ไปจ้าพี่น้อง พ้อกันกอหน่อไม้จ้า ฮอดกอหน่อไม้แล้วจ้ะพี่น้อง เฮาสิสับกิมซุงก่อนเนาะ
ครับผม
จั่งเข้าไปกอไผ่ กอไม้ไผ่บ้านจ้ะ เอามีหน่ออยู่จ้า
อ๋อ ที่ปล่อยไว้ตะกี้แล้วเนาะ
แม่นจ้ะ นับไว้บักหลายหน่อหนึ่งจ้ะพี่น้อง
ขึ้นบ่กี่หน่อเนาะ
จ้ะ อุ้ย ขึ้นสามหน่อเนาะ นี่จ้ะ แม่นี่
สามหน่อเนาะ
แม่นจ้ะ บัดนี้ไปเบิ่งหน่อไม้ไผ่บ้านเนาะ
ครับผม
โอ้ย อ้าย
เป็นจั่งใด
หน่อนี่สักลากเลย
เออ
โอ้ย สวย ว่าแต่เพิ่นสิบ่ออกจ้ะพี่น้อง บ่ได้เอากระสอบมา โอ้ย ตอนเฮาอันไว้ก็แตกแหนงขึ้น เบิ่งแหน่อ้าย แบบงามเลยพุ้น
เอ้ยเนาะ
โอ้ย พุ้นข้างในอีก เอ้า นวลเนาะพี่น้อง นวล เห็ดหน่อไม้ส้มเนาะ
ครับผม
อุ้ย อ่อนซ้อนแฮงจ้ะ อุ้ย อ้ายเอ้ย
อุ้ย เสียงครับพี่น้อง
พี่น้อง เดี๋ยวว่าหน่อเท่าขาเนาะ
ครับผม
เอา เดี๋ยวกองไปก่อนละบาดนี้ มึงเนี่ยอ้าย ว่าแต่สิบ่ป่ง แหนงเด้อจ้ะนี่ นี่หน่อจ้ะพี่น้อง นี่สิเป็นแหนงที่เฮาสับเอาหน่อเพิ่นไปรอบก่อนเนาะพ่อปามีเนาะ
ครับผม เฮาสับสูงครับรอบก่อน
แม่นจ้ะ เพิ่นเลยแตกแหนงเด้อจ้ะ อู้ แม่นแฮงจ้ะ เสียมกับเขา <laughs> นี่ก็สิหักเอาจ้ะพี่น้อง อุ้ย แหนง นี่ก็แหนงเด้อจ้ะนี่ ก็สิหักเอาจ้ะ แหนงจ้ะพี่น้อง ออกจากตอที่เฮาสับจ้ะ นี่อีกแหนงหนึ่ง เอ้า สิได้กินเรื่อยๆอยู่พ่อปามี ตัวนี้แหนงหรือหน่อ หน่อจ้ะพี่น้อง อ้าว ทางนี้หน่อจ้ะ
เลี้ยงรับสาบเนาะ
แม่นจ้ะ โอ้ ว่าแต่สิบ่เกิด ว่าฝนตกหนัก ว่าแต่สิบ่เกิด เกิดคือเก่าจ้ะ
เอ้ย ตัวนี้ก็แหนงเนาะ
แต่ว่าเพิ่นเป็นเพี้ยเนาะ
ครับผม
เฮาบ่เอาเด้อจ้ะ มาข้างทางนี้จ้ะพี่น้อง ตัวนี้เป็นแหนงจ้ะ
ยังสิได้หักแหนงเพิ่นอีกเรื่อยๆแล้วครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ หน่อก็มีเด้อจ้ะ เอาเลยบ่หน่อนี่
แล้วแต่
อ้าว พี้อีกจ้า ว่าแต่สิบ่เกิดเนาะ 2 บาท อุ้ย จัดเลยบ่อ้าย
จัดเลย
โอ้ ได้แล้วอ้าย จ้า
หน่อไม้ของกอนี้เนาะ
แม่นจ้ะ
<laughs> กอเดียวอยู่เลย
หลายหน่ออยู่เด้อจ้ะ ว่าแต่สิบ่ออก บ่ได้เอากระสอบมาจ้ะพี่น้อง พู้น กอเดียว
เอาเบิ่ง
ยาวๆ เนี่ยก็สิไปแต่งเอาอีกเนาะ
ครับผม เบิ่งกอข้างๆ นี่ครับพี่น้องบัด
เบิ่งกอนี้สิมีบ่
แต่ว่า อู้ย ปานนั้นสับดูเนาะ
แม่นจ้ะ
คุณครับ เพิ่นเกิดอยู่ทางในพุ่นครับ เต็มครับพี่น้อง
พอดีเห็ดบั้งข้าวหลามก็มีอะ
เอาไว้นี่ละ
แหนงจ้ะพี่น้อง เกิดจากตอที่เฮาสับเนาะ
แม่นครับ
เอาไว้ก่อนจ้ะ พี่ว่า พี่ ข้างใน
โอ้ นี่
จ้ะ บุ้ย
โอ้
แรงแฮง เอ้า ว่าแต่แดดสิบ่ออก คือจังเห็นผิวๆ แดดแล้วเนาะ
ครับผม ตอนเข้าไปเฮ็ดกับพ้นผิวเนาะ
แม่นจ้ะ อู้ย แม่นแฮงอ้าย
เอามาเบิ่งกอนี้ครับพี่น้อง
กอที่สามจ้ะ กอบ่หันได้สองหน่อสองแหนงเนาะ
ครับผม
เอาอันนี้ก่อนอ้าย เหมาะสำหรับเฮ็ดหน่อไม้ส้มเด้อจ้ะ หน่อไม้เนี่ยนี่ เอาทีละสองเลย นี่ก็เป็นหน่อจ้ะพี่น้อง แต่ว่าหากหน่อบ่ใหญ่จ้ะ
นี่ก็หน่อขึ้นสูงนะแม่ป้ามิ
หน่อบ่นี่
หน่อตัว มันได้เงาเพิ่น หางน้อยๆ ครับพี่น้อง ได้บ่
ได้จ้า เฮาก็จั่งไปแต่งเอาจ้ะ
เป็นแหนงอีกคือเก่าเนาะ
แหนงจ้ะ อ๋อ แหนงก็หักออกจ้ะพี่น้อง พี่อ้าย
เออ
หน่อเพิ่น
คือจั่งว่าหันสีวายๆไปเนาะ
แม่นจ้ะ ก็เลยบ่ได้ลงมาเฮิงเนาะ
ครับผม นี่อีกครับ
พี่อ้าย เบิ่งทางนี้มีบ่ บ่มีอ้าย
เบิดเนาะ
เบิดจ้ะ กอที่สามจ้า ได้เจ็ดหน่อ นี่ก็หน่อได้นี่เนาะ
<laughs>
เอาไปเบิ่งผลงานกันเลยจ้ะ
ครับผม ก็มาสรุปผลงานของเฮาครับพี่น้อง
มื้อนี้พาพี่น้องเข้าป่าหาเห็ดเนาะ
ครับผม
แล้วก็ไปเบิ่งหน่อไม้จ้ะพี่น้อง หน่อไม้ก็ยังออกอยู่เด้อจ้ะ มื้อนี้เฮาสับแค่สามกอเนาะ
ครับผม
ว่าแต่เพิ่นสิบ่ออกจ้ะพี่น้อง เอากระตาไปตาหนึ่งเนาะ
<laughs>
เหลือตาจ้า
เอาเบิ่งผลงานเห็ดอีกเทื่อหนึ่งครับพี่น้อง
จ้ะ เห็ดเฮาจ้ะ เห็ดก็ถือว่ายังได้อยู่จ้ะ แต่ว่าก็บ่หลายเนาะ
ครับผม ดอกงามก็มีอยู่ครับพี่น้อง
ก็สิได้เป็นเห็ดกอแดงจ้ะพี่น้อง เห็ดนาแลจ้ะ แล้วก็แดงหน่อย ได้ใหม่ก็คือเผิ้งคามดอกหนึ่งเนาะ
ครับผม
ผลงานเฮาสองคนมื้อนี้จ้า
ครับผม สำหรับเห็ดมื้อนี้ก็เห็นห่างครับ แต่ว่าก็พอได้เก็บอยู่เนาะแม่ปามีเนาะ
แม่นจ้ะ
เพิ่นเก็บแหน่ เฮาเก็บแหน่แล้วครับพี่น้อง
เป็นเรื่องปกติจ้ะพี่น้อง ก็พาพี่น้องเข้าป่าหาเห็ด พิกัดที่หาเห็ดกับป่าบ้านหนองเม็ก ตำบลห้วยข่า อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีจ้ะ ออกจากป่าเห็ดก็ไปสับหน่อไม้เนาะ
ครับผม
ผลงานมื้อนี้ก็ถือว่าหมานอยู่จ้ะพี่น้อง จ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามในช่องอีสานบ้านฉันแหน่เด้อจ้า แม่ปามีก็ขอบุญขอบคุณผู้ที่เข้ามารับชม ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่ส่งให้พ่อปามีกับแม่ปามี สำหรับคลิปมื้อนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า